Baby Doge นะครับในขณะนี้คือมีวาฬเนี่ย ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าวาฬ BSC Binance Smart Chain นะครับตัวเนี้ยBSC 1000 เนี่ยนะครับ ก็ได้สะสม Baby Doge เพิ่มถึง 4.7 trillion ดอลลาร์ โอ้โห เยอะมากๆนะครับ ซึ่งเราต้องมานั่งลุ้นด้วยกันว่า ไอ้วาฬรายเนี้ย จะเอาเข้ามาเล่นในกระดานเมื่อไหร่ และเป็นไปได้ค่อนข้างมากนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูนไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจาก Baby Doge ตอนนี้กระแสไวรัลเนี่ยมันไปทั่วโลกเลย และโดยเฉพาะเข้าไปในตุรกี ซึ่งในตัวข่าวเนี่ยไม่ได้บอกอะไรมาก แต่เริ่มเป็นไวรัลนะครับ มีความนิยมในตุรกี วาฬ BSC นะครับ ซึ่งเป็นวาฬที่ ครองตำแหน่งอันดับหนึ่ง ของ Baby Doge เนี่ย ก็ได้ทำการช้อนซื้อเพิ่ม แต่เราก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันว่าเขาจะเอามาเข้าเทรดในกระดานเมื่อไหร่ และผมบอกได้เลยนะว่าเป็นไปได้มากกว่าชิบะนะครับ ต้องมองภาพอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าBaby Doge เนี่ยในช่วงคริปโตเนี่ยมันเผชิญขาลงอย่างเต็มตัว สิ่งที่ตามมานะครับคือคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันเผชิญขาลงและวาฬเป็นจำนวนมากก็เลิกลงทุน ในตามเหรียญต่างๆ คือคัดเงินออก เห็นไหมครับ ผมเคยทำ ใน ข้อมูลของ transaction 5 อันดับนะครับ ลงทุนหลักแสนแสนดอลลาร์หมดเลย 5 อันดับ นะเราก็จะเห็นนะครับว่าอย่างน้อย 4 อันดับเนี่ย ดึงเงินเนี่ยออกไปแล้ว ออกไป นั่นแหละครับทำให้ราคาของ Baby Doge เนี่ยร่วง นะผมพูดประมาณนี้คือราคาร่วงนะครับ และก็ มีวาฬเนี่ย แล้วก็บรรดานักลงทุนทั่วไปเนี่ยก็ช้อนเพิ่มขึ้นมานะครับ จนราคาคงได้ที่ 4,100 4,200 หรือ 4,300 08 ตัวนะครับ สกุลเงินเป็นดอลลาร์ มันก็ยังคงอยู่ราคานี้นะครับ และ วาฬ BSC 1000 เนี่ย ก็ได้ทำการช้อน Baby Doge เพิ่มนะครับ ประมาณ 4.7 ล้านล้านเหรียญ โดยเฉลี่ยถ้าเกิดเทียบเป็นเงินดอลลาร์ก็คือ 19,300 ดอลลาร์ใน 24 ชั่วโมง ข้อมูลทำให้เห็นว่านะครับวาฬของ Binance Smart Chain ได้ พบ โทเค็นธีมสุนัขที่ชื่อ Baby Doge เนี่ย มันจะมีศักยภาพในการทำกำไรเมื่อตลาดคริปโตกลับมาแต่เราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แต่เอาละนะครับวาฬตัวนี้เป็นวาฬตัวเดียวที่ขับเคลื่อนอยู่ตอนนี้ มันถึงเป็นอุปสรรคนะครับที่ ทำให้ราคาเนี่ยมันยังไม่กลับมา แต่ผมเชื่อว่าราคาจะกลับมาแน่นะครับเมื่อตลาดคริปโตเข้าสู่ สภาวะพอมีเงิน ยัดเข้ามาในบรรดาเหรียญต่างๆอย่าง Ethereum อย่าง BNB เราก็จะเห็นนะว่า ตอนนี้ เขาก็BSC ช้อนละนะครับแล้วเขาก็เตรียมตัวแล้วว่าจะลงทุน ใน Baby Doge จะลงทุนใน Baby Doge นะครับ เขาคิดไว้แล้วว่าจะลงทุนใน Baby Doge เขารู้แล้วว่า Baby Doge มันเป็นยังไงนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง เพราะตอนนี้ข่าวเรื่องของ กระดาน Binace กระดาน Binace นะครับ ได้หลุดโผ ว่า Baby Doge เนี่ย จะเป็น อีกหนึ่งเหรียญที่ Binance พิจารณาเป็นพิเศษนะครับและก็คนก็ออกมากาวกันนะครับเข้า BSC เถอะเข้า BSC เถอะเข้า Binance เถอะ กระดานเนี้ยรับรอง Baby Doge เนี่ย มันถ้าเกิดมันกำลังจะเข้าได้เนี่ย ศูนย์จะเหลือ5ตัว ผมบอกประมาณนี้ นะครับแล้วใครคิดว่าบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นไปได้แต่มันยังไม่มี คนกล้าใส่เข้ามาเท่านั้นเอง ถ้าเกิดมันขึ้นจริงๆนะครับมันต้องมีคนกล้าใส่เงินเข้ามาจนเหลือศูนย์5ตัว เพราะรู้แล้วว่าเข้ากระดาน Binance เขาต้องครอง จำนวนเหรียญให้ได้มากที่สุด เป็นไงครับ Baby Doge เนี่ยเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ยังมีวาฬตัวเดียวนะครับคอยซื้อช้อนอยู่ 4.7 trillion เหรียญเลยนะครับ Baby Doge และผมว่าวาฬตัวนี้สะสมเพิ่มด้วย ซึ่งเป็นวาฬตัวเดียวกับ Dogecoin ด้วยนะครับเราก็โฟกี้ด้วย เราก็อีลอน เราก็ไม่ต้องบอกนะว่าข้างหลังอาจจะเป็นใครเอาแหละสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ ฝากทุกท่านนะครับที่จะกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางนะครับช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถที่จะเข้ามา เรียนด้วยกันได้นะครับเข้ามา ศึกษาด้วยกัน นะครับเรามีกลุ่ม Baby Doge ทักไปที่เพจเลยละกันนะครับแล้วเราก็มีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ของเรา นะครับก็คือ Penguin Stock นะครับ เข้าไปดูวิดีโอได้ในนั้น นะครับแล้วจะได้เป็นเหรียญคริปโตออกมานะครับเป็นสกุลของ Penguin นั่นแหละแล้วก็ มันจะมี จำนวนนะครับเหรียญออกมาตามที่เขากำหนดแล้วคุณสามารถเอาไปขายเป็นเงินได้คุณจะลงวิดีโอสั้นนะครับเหมือน TikTok เลยไลฟ์สดได้หมดเลย ก็บอกประมาณนี้แหละนะครับว่า ตอนนี้ มีโอกาสของคุณและที่คุณเนี่ยจะเข้าไปในแพลตฟอร์มหารายได้ของคุณ นะ นั้น สามารถเข้าไป ดูในแพลตฟอร์มได้เลยนะครับ ลิงก์ทักเข้ามาที่เพจละกันถ้าเกิดสนใจ มันก็คุ้มนะครับในช่วงโควิดเพราะมันหาเงินยากหน่อย วันนี้เรามาบอกช่องทางดีๆให้กับท่านนะ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน นะครับและผมก็หวังว่า Baby Doge นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ